สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เพราะผมโมโมชิอีกแล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Sausageman หรือว่า พับจี ใส่กล่องนั่นเอง วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์เลยครับ นั่นก็คือคอนเทนต์เก็บศพคนนะ เก็บของจากศพคนสิ เออ วันนี้มาทำคอนเทนต์เก็บของจากศพคนนะครับ เราจะไม่เก็บของจากพื้นที่มัน drop ทั่วไปนะ เราจะเก็บจากศพคนเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเล่นลำบากมาก คือผมไปเล่นมาแล้วรอบนึง ก็เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ผมก็มาเล่นในโหมดโซโล่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเล่นแบบทีมนี้ผมว่าน่าจะเก็บของง่ายไปนะ ในเก็บจากศพคนเนี่ยน่าจะง่ายกว่าเพราะว่ามีเพื่อนช่วยยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเมืองที่มันคนชุมนิดนึง เพราะว่าเราจะรอเก็บของจากศพคนนะครับ ไปวัดเทพสายรุ้งดีกว่านะ คนน่าจะเยอะ ถ้าเจอบอทนี้แย่นะครับ เพราะว่าต้องไล่ต่อยอ่ะ เพราะว่าบอทมันเห็นเรานะครับ เราต้องต่อยเอาอ่ะ เพราะว่าอือหือ โอ้ยกระตุก นะ มีคนลงตรงนี้ โอเคเลย สองคนนะ ต้องมีการยิงกันแน่ ไปเดี๋ยวเราจะรออยู่บนหลังคานะครับ โอ้ยกระตุกกระตุก ตอนนี้ผมรอเก็บของจากศพคนอยู่นะ ยิงกันสักพักแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเจ็ด คนนะครับ เฮ้ย เหมือนจะมีคนหรือเปล่า โอ้โห นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เห็นเราได้ไงวะ คนหรือบอทเนี่ย บอทแน่ๆเลยเดินมางี้ บอทแน่นอนนะครับ โอ้โห ต้องใช้สเต็ป ต่อยอีกแล้ว อืม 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 หืม บอทหนี จุกจุก นี่บอทหรือคนเนี่ย เฮ้ย น่าจะบอท โอเค โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย จะสู้ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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  แน่ ยิงไม่โดนหรอก ไม่โดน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 โอ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหคนอยู่ด้านล่างอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนน่าจะมีเห็นบ้างแล้วน่ะ เราลงไปให้คนยิงบอทกันดีกว่านะครับแต่เราก็ต้องหลบให้ดี อืมตอนแรกก็มีคนยิงกันอยู่ด้านบนนะครับแต่ไม่รู้ว่าบอทมันรอดขึ้นมาได้ไงนะ โอเคนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ยแถวนี้มีคนไหมมายิงบอทหน่อยเร็ว ไม่มีศพคนแล้วตอนแรกก็เห็นยิงกันอยู่ด้านล่างนะ ศพคนหายไปไหนหมดเนี่ยอยากได้ปืนมาก โอเค ไม่มีเลยไม่มีไม่มีศพเลย หลบก่อนเอ้ยเสียงเท้าไม่รู้คนหรือบอทหลบก่อนนะครับ ให้เป็นคนนี้ก็สวยนะเป็นบอทเรายังพอหนีได้อยู่ โหบอทแน่ๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหจริงด้วยนี่ไง มาแล้วเจ้ากรรมนายเวรของเรา นี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาต่อยต่อยต่อย เฮ้ย เฮ้ยต่อย ต่อย ต่อยดิต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตายจะตายโอ้ยจะโดนบอทยิงตายวันนี้แหละ โอ้ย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  โอ้ย นี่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  เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก โห จะตามมานะ ตามมาแน่ๆเลยผมว่าหนีก่อนหนีก่อนกระโดดตีโอ้ยไม่ได้ติดอีกติดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน ไปโอ้โหไม่น่ารอด จะรอดไปเนี่ย โอ้ย อืมตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสามคนนะครับ ฮะ ไม่มีใช่ไหมหนีก่อนโอ้โหมันมันตามมาอีกแล้วมันตามมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแย่ละ นี่นั่นด่วนเลยตอนนี้ โหจองล้างจองผ่านจริงๆ โอ้ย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 โอ้โหโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไล่ยิงจากหลังมาเลยเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดน โดนทีนี้แตกแน่ๆ อืม เราต้องรีบหาศพด่วนๆแล้วครับตอนนี้ ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้แน่นะ เริ่มมีนิดเดียวเองนะครับ อย่างน้อยแบบให้ได้ยาก่อนก็ดี อือ ไม่น่าจะตามมาแล้วเอ้ยอือตามมายังตามมาอยู่ โอ้โห มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เดี๋ยว หนีหนีหนี โอ้โห อืมไม่รู้เลยว่ามันจะยากลำบากขนาดนี้เป็นคอนเทนต์ที่ รู้สึกลำบากมากกับการหนีบอทเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะ หนีก่อนหนีก่อน เอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย มีมีศพตรงนี้ มีไหมมีมีมี ไปเก็บของก่อนนะครับ รอดแล้วตอนเนี้ย รอดแล้ว มียาไหม ไม่มียา เราต้องวัดใจกับบอทแล้วตอนเนี้ย มาไหมนี่ไง วิกิน นัดเดียวเน้นๆ โอเคมียา รอดแล้ว ลูกซองกับปืนสไน มีคนยิงกันด้วย อ่าทุกคนตอนนี้เราก็รอดแล้วนะครับโอ้โหโชคดีไปมีศพคนตรงนี้พอดีนะครับ คือยิงบอทได้พอดี โอ้ยอยากให้ยามีเยอะกว่านี้อ่ะมีนิดเดียวเอง ไม่ก็เจอบอทอีกสักสองสามตัวก็ได้ <laughs> โอ้ย เราเล่นยากนะครับมีแค่ลูกซองกับปืน มันเรียกว่าปืนสไนได้ไหมมันแบบ มันก็ไม่ได้แรงมากมันก็แบบเออมันก็ยิงแรงอยู่ก็ก็สไนนะเรียกสไนก็กัน เดี๋ยวขี่หมูไปดีกว่าไอ้ขี่ม้าครับขี่ม้า โอ้ติดติดติด มันแล้วยิงคนดีกว่า อืมไม่ใช่คนแต่เป็นบอท หัวแตกทีเดียวแรงแรงอยู่นะผมว่า ยิงหัวทีเดียวตาย โอเค เปลี่ยนปืนก่อนเราเป็นปืนกลดีกว่านะครับลูกซองน่าจะใช้ลำบากนะ คงไม่เจอหรอกมั้งแต่เราเข้าวงกันดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวไปเข้าวงกันดีกว่า บอกว่าตอนนี้เราไปไหนไม่ได้นะมีคนอยู่ตรงต้นไม้นะเห็นไหมมันคอยจะเล็งยิงเราอะก็คือสไนนี้คือมันยิงระยะ กลางแล้วมั้งผมว่าเนี่ยมันกระสุนมันย้อยมากดูดิ คนดูนะโอ้โหโคตรย้อยอะ แบบเล็งขึ้นข้างบน มันมาทางอืม มันก็ยิงไม่โดนเราเราก็ยิง ไม่โดนมันเหมือนกันนะครับคือแบบต่างคนต่างโดนยิงไม่โดนเออ เล่นลำบากว่ะ ทุกคน เล่นลำบากมาก ใช้ปืนนี้อย่าหาทำนะครับ คนหรือเปล่า มันยิงเสียงเท้า มีไหม ใช่ไหม อืม เสียง เฮ้ย นี่ไง เท้า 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 อือหือ ยิง โอ้โห ไม่ทัน ปืนเราไม่ได้ เห็นเมื่อกี้เราไม่ได้เปลี่ยนเป็นปืนกลด้วยนะ เดี๋ยวเราตัดไปอีกตาแล้วกันนะครับ โอเค ผมลงมาเมืองเดิมนะครับ เมื่อกี้ก็ตายไปเรียบร้อยนะ ติดอันดับ สามสิบคนปะ น่าจะประมาณสามสิบคนนะครับ โอ้ย เราก็จะลงมันเมืองเดิมเหมือนเดิมนะ ขอให้อย่าเจอบอทแบบตามเมื่อกี้แล้วกัน คือโหจองล้างจองผ่านมากเมื่อกี้ กว่าจะรอดได้นะครับ ไป อืม เดี๋ยวเรารอคนดีกว่าแล้วให้เขายิงกันนะตอนนี้ นี่ก็ผ่านไปสักพักแล้วนะครับ มีคนเหลือ เก้าสิบเอ็ด คนนะครับ ด้านล่างน่าจะมีศพบ้างละมั้ง คิดว่านะครับ เดี๋ยวเราจะนอนรอสักพัก อ้าว เฮ้ย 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 แบบนี้บอทแน่นี่ อืม อืม โอ้ย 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 ปืนเซตเดิมเลยเนี่ย ลูกซองกับปืนสไนเมื่อกี้ เซตเดิมเลย อืม อืม หืม ครั้งนี้เราต้องต่อยให้ตายให้ได้ เราจะไม่ยอมยิงโดน เราแบบดิจิตอล อืม ต่อย ต่อย ไม่ต่อยหน่อย โอ้โห บอทคือหลบเก่งสุด เดี๋ยว เดี๋ยว อืม โอ้ย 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 แรงมาก หายครึ่งหลอด อืม เจ็บ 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ผมสัมผัสได้ว่ามันจะตายแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บเหมือนกัน เจ็บเหมือนกัน เอา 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 เมื่อกี้เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ ค้าง โอ้ย อื้อหือ หลบ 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 มาสิ มาสิ มาเลย มาสิ มาเลย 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 โอเค คิวได้นะครับ อ๋อ รอดไปนะ เมื่อกี้ก็หลังจากที่ต่อยบอทไปได้สักพักมันก็ไม่มีคนเลยตอนนี้ ด้านล่างก็ไม่มีศพนะ ผมสำรวจรอบๆเลยนะครับ แต่เราจะไปกันที่อื่นดีกว่านะครับ คลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะ ตอนแรกผมอัดเป็นอีกคลิปนึงนะครับ คือแบบผมเล่นได้นานมากนะครับ แต่ผมลืมกดอัดนะทุกคน ผมอัดแค่ต้นคลิปแล้วผมก็หยุดสต็อปไปก่อนนะครับ ว่าจะแบบมากดอัดอีกทีตอนกระโดดลงเครื่องบินนะ แล้วคือ <laughs> โอ้ย ลืมกดอัด คือเล่นฟรีทั้งเกมเลยนะครับ คือเกมนั้นอยู่นานมากติดท็อปประมาณ สิบสาม คนนะ ถ้าจะไม่ผิด อื้อหือ คือแบบเล่นนานสุดๆอะ ที่ตานี้ไม่รู้จะอยู่ได้นานเหมือนตาเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ฮะนะ เหมือนจะมีคนยิงกันนะ เราอยากเข้าไปเก็บศพมากเลยอะ อยากไปเก็บศพมาก มีศพให้เก็บไหม ตอนนี้เหลือหกสิบเอ็ดคนนะครับ เฮ้ย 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 คนเหรอ คนเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง อืม เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปด้านบนดีกว่านะครับ เอ้ย อื้อหือ อันนี้คนนี่นี่ คนนี่นี่ โอ้โห อื้อหือ ใช้ปืนนี้คือสู้ไม่ได้จริงๆอะ ไม่รอดนะครับ ก็จบคลิปกันเลยดีกว่านะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดติด เอ้ย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ
It's the dream.